เดี๋ยวเอาให้ได้สัก3 พวง พวงละ50
เฮ้ยพี่นนท์ยอมกัน
ตอนนี้47ใบแล้ว แฟนคลับพี่นุ่นนี่3แดงครับพี่ดิฟขอบคุณครับ เท่าไหร่แล้วเรา
ถ้าเซ็ตตัวนี้ตัวเล็กกว่าพี่นนท์
แล้วก็อีก2แดงครับขอบคุณครับเป็น52ใบแล้วนะครับ
คุณไม่มีฟิลใส่เสื้อ ใส่เสื้ออะไรเลยอะ
ผมเก่งคนดก
52ใบแล้วครับ
นะพี่ว่าดกขึ้นไหม ผมอ่ะ
จริงป่ะ
มันดำขึ้นไหม
กินยา
เฮ้ยแต่ว่าจริงๆอะตรง
ตอนแรก
มันดำขึ้น
เนี้ยไม่มีเลยนะตอนแรกอะ
ตรงเนี้ย เป็นแบบดำเลย
ก็ต้องระวังไตนะทีเนี้ย
เออ เป็นไตดีกว่าเลย ให้บอกเขา
กลัวไม่รอ
The Fall ครับ
แล้วแขนมันก็จะเป็น
52 ใบแล้วครับตอนนี้ได้ 1 พวงแล้วนะครับ
ว่านะน่ากลัวที่เคยเลื่อนเจอใน TikTok
ตอนนี้ได้1พวงแล้วนะครับ
เขาแบบเหมือนมีความสุข
มีความสุข
กลับมาเนี่ย
ผมมีความสุขจริง
แม่เนี่ยกลับบ้านแล้ว เออ
ผมมีความสุขจัดอะ กระเป๋าลืมกระเป๋าไก่ทอด
เอาไลฟ์ถูกจำกัดผู้ชม
เพลงว่ะ
ครับบอกพี่นุ่นไปแล้วครับ20แดงครับ
เพลงเขาทำแบบนี้ กำไรให้
ทำเป็นมันออฟ
ใช่
ก็ไปนะ
มันออฟ
ดัง
ถูกจำกัดผู้ชมไปแล้ว
แต่เขาจะมีจินตนาการของเขา ทีนี้เขารู้สึกว่าเขารักอย่างเงี้ย
พี่นุ่นหนูก็เปิดกระจกไว้
เขาชอบจัดอ่ะ
เอ๊ะ
นี่แฟนคลับจะกลับแล้ว
คนสวย
แล้วออกมาทำอีก เหนื่อยแล้วเหนื่อย นี่
ครับ
สู้นะ
ใจ
52แล้ว
เขาจะแบบว่าเหมือนแบบว่าถ้าสมมติเขาชอบใช่ป่ะเขารักเนี่ยเด็กแบบเนี้ยพี่จะเห็นแบบว่าบ่อยมากเลยนะเวลาชอบไปเล่นด้วยอ่ะ
เออ
พี่อะชอบไปเล่นด้วย
ถ้าแบบนี้ไม่เก๋มันมีอีกแบบหนึ่ง
เออแบบนี้ไม่เก๋แบบนี้
ที่แบบว่า
ใช่
เขาจะแบบว่าอย่างเงี้ยแหละเขาจะรู้ว่าแบบว่าเออต้องไหว้
เน็ตเหลือ2ขีดแล้ว
หนูว่าแม่เขาน่าจะแบบว่า
พวกต้องรีบปรุงก่อนนะ
หลินอะ
เออใช่
เอาแม่เขาแกขึ้นมาหน่อยได้ไหมค่ะ
สิ่งเขาชอบ
พี่นนท์รีโพสอยู่อะ คลิปสัมภาษณ์อ่ะ
อ๋อเป็นเหมือนแม่
ลิ้น
เป็นเหมือนแม่แท้ๆของหนู
ติดสวย ติดสวย
ติดแล้ว ติดแล้ว
สวย
ออสแบบว่า
อ้าวแม่ทำไมสวัสดีครับ
แสบตาแสบตา
ถามออสว่าออส
สัมภาษณ์อยู่แสบตาปิดไฟไหม
นนทบุรีเจอนะแม่
มันไฟมันทำให้แสบตามัน เดี๋ยวนะ